โครงการ villaggio ปิ่นเกล้าศาลายา ลูกค้าเลือกทำโครงหลังคา หน้าบ้าน สีขาว มุงด้วยแผ่นเมทัลชีทพียูโฟมฝ้าระแนง พื้นที่ทั้งหมด 30 ตารางเมตร รายละเอียดงานดังนี้ เสาระแนง 3 ต้น เสาเสริม 2 ต้น ไฟส่องสว่าง 4 จุด พร้อมซ่อนรางน้ำสแตนเลส
Stars don't ever shine as bright as your smile. It's obvious that I'm feeling good and I ain't even gotta tell you why. 'Cause you already know just how I'm feeling, babe. I just want to grow with you, so just walk to me. You already know.
ในส่วนของหลังบ้านเป็นโครงหลังคาสีดำด้าน มุงด้วยแผ่นเมทัลชีทพียูโฟม พื้นที่ทั้งหมด 55 ตารางเมตร รายละเอียดงาน เสาระแนง 3 ต้น เสาเสริม 8 ต้น ไฟส่องสว่าง 5 จุด พร้อมซ่อนรางน้ำสแตนเลส นอกจากนี้ลูกค้าเลือกทำระแนงบังตารอบบ้าน เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้มากยิ่งขึ้น สนใจทำหลังคากันสาดสแกน QR Code เพื่อแอดไลน์หรือโทร 062-293-9317